สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าจากปัญหากรณีที่ทางด้านสหภาพยุโรปนั้นได้มีการคว่ำบาตรทางด้านรัสเซียมาอย่างต่อเนื่องนั้นและก็ล่าสุดนั้นปรากฏว่าทางด้านสหภาพยุโรปบอกว่าจะคลี่คลายมาตรการเรื่องของการส่งออกธัญพืช ในการที่จะให้ใช้ท่าเรือของยูเครนโดยเฉพาะท่าเรือริมทะเลดำเพื่อที่จะปลดล็อกการส่งออกธัญพืชของรัสเซีย เรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่าทางด้านเซอร์เกย์ ลารอฟนั้นก็ออกมาบอกนะครับว่าเรื่องปัญหา การขาดแคลนอาหารซึ่งเป็นวิกฤตของโลกในเวลานี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทางด้านรัสเซียนั้นเป็นผู้กระทำแต่เป็นปัญหาที่ตะวันตกนั้นเนี่ยครับเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็กระทำเรื่องดังกล่าวขึ้นมาเองเรื่องของการปลดล็อกการส่งออกธัญพืชของยูเครนรวมถึงของรัสเซียนั้น ก็ไม่ได้เป็นการร้องขอจากทางด้านรัฐบาลรัสเซียแต่อย่างใดข้อจำกัดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเหล่านี้มันถูกกำหนดขึ้นมาเพื่อขัดขวางการปฏิบัติการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธัญพืชของรัสเซียหนึ่งในนั้นรวมถึงด้านการประกันภัยและรวมถึงการเปิดรับเรือของ รัสเซียไปสู่ท่าเรือต่างๆของประเทศในยุโรปซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับ บอกมันไม่ได้เกี่ยวกับทางด้านรัสเซียนั้นปิดกั้นการส่งออกธัญพืชแต่อย่างใดเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยครับเรื่องธัญพืชแม้ว่ายุโรปบอกว่าไม่ได้มีการปิดกั้นการส่งออกรัสเซียก็พร้อมที่จะขายให้แต่ปัญหาหลักก็คือว่าสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยครับได้มีมาตรการการคว่ำบาตรไม่ให้เรือสัญชาติรัสเซียหรือว่าเรือที่ติดธงรัสเซียรวมถึงเรือที่ขนสินค้าจากทางด้านรัสเซียนั้นเข้าเทียบท่าสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่ทางด้านเซอร์เกย์ ลารอฟก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายดังนั้นการผ่อนคลายมาตรการต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั้นเซอร์เกย์ ลารอฟบอกรัสเซียไม่เคยร้องขอจากทางด้านสหภาพยุโรปแต่ว่ายุโรปนั้นต้องแก้ปัญหาเอาเองแม้ว่าจะต้องกระทำแบบกระมิดกระเมี้ยนนั่นก็คือว่าไม่ต้องการที่จะให้ใครทราบนะครับในรายละเอียดเพราะที่ผ่านมานั้นเนี่ยเป็นผู้กระทำสุดท้ายผลกระทบนั้นไปตกอยู่กับตัวเองเซอร์เกย์ ลารอฟบอกว่ามีปัญหาหนึ่งในการส่งออกธัญพืชของรัสเซียแม้ตะวันตกส่งเสียงดังเน้นย้ำว่าธัญพืชไม่ได้อยู่ภายใต้มาตรการการคว่ำบาตรแต่ด้วยเหตุผลบางประการพวกเขาปิดปากเงียบกระมิดกระเมี้ยนเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ว่าบรรดาเรือที่บรรทุกธัญพืชของรัสเซียนั้นอยู่ภายใต้มาตรการการคว่ำบาตรซึ่งตรงนี้แหละยุโรปไม่พูดถึงนะครับแล้วก็โยนความผิดให้กับทางด้านรัสเซียมาโดยตลอดนะหาว่ารัสเซียนั้นไปปิดกั้นการส่งออก สเกลารอฟยังบอกนะครับว่าเรือเหล่านี้ไม่เป็นที่ต้อนรับของท่าเรือต่างๆในยุโรปพวกเขาไม่มีประกันภัยและประเด็นด้านโลจิสติกส์และการเงินทั้งหมดทั้งมวลซึ่งเกี่ยวข้องกับการป้อนธัญพืชสู่ตลาดโลกล้วนอยู่ภายใต้มาตรการการคว่ำบาตรของตะวันตกทั้งสิ้นซึ่งสเกลารอฟนั้นก็บอกนะครับว่าเวลานี้เนี่ยการลงนามปลดล็อกการส่งออกธัญพืชและอาหารรวมถึงปุ๋ยที่ติดค้างอยู่ตามท่าเรือต่างๆนั้นรัสเซียก็พร้อมที่จะดำเนินการแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเงื่อนไขต่างๆทั้งหมดทั้งมวลนั้นไม่ได้อยู่ที่รัสเซียแต่มันอยู่ที่สหภาพยุโรปอยู่ที่ว่าวันนี้สหภาพยุโรปนั้นจะยอมรับความจริงและจะกล้าที่จะออกมาบอกหรือไม่ว่าผลกระทบทั้งหมดนั้นอยู่ที่การกระทำของสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกาไม่ใช่รัสเซียครับ